วันนี้คุณลูกค้ามาเข้ารับบริการกับทางนุดมี๊สปานะคะ
หายสบายหาย เออคุณลูกค้าหัวสั่นไปหมดเลยเว้ยถ้าจะชอบบริการมาก
ต่อไปจะเป็นบริการ nail spa นะคะ
ตัดให้ขาดแล้วก็สับสับสับ หายมีจุบด้วย จุบอีกแล้ว
จากนั้นเราจะทำการ hair treatment นะคะคุณลูกค้า โห ถ้าทางคุณลูกค้าจะไม่ได้แปรงผมมานานแล้วนะคะ
หายคอร์สนี้สบายดีจุงเบย
อันนี้จะเป็นของที่ระลึกจากทางร้านเรานะคะ เอาละค่ะ เข้าสู่ main course ของเรานะคะ คุณลูกค้า โห ยังไม่ทันเริ่มเลยคุณลูกค้าเอ่ยปากชมซะแล้ว ทางเราขอบพระคุณมากเลยนะคะ
เออสมแน่นะวิ
คุณลูกค้าผ่อนคลายนะคะ คอร์สนี้จะเพิ่มความสุขให้กับคุณลูกค้าค่ะ
หายไม่เอาพี่ชอบมาช่วยมิก้าด้วยน้องชงชีช่วยด้วยเออชีวิตคนเรามันก็มีเรื่องราวให้ต้องฝ่าฟันนะอ้อยอ้อยมิก้าตัวเล็กมากเล็กมาก
ใกล้จบคอร์สแล้วค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวทางนุดมี๊สปาจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ Welcome snack ค่ะคุณลูกค้า ห้องรับรองพร้อมไหมคะคุณสจวต
เออเออพร้อมให้บริการแล้วฮะ อ้อยอ้อยห้องพร้อมแล้วเข้าไปได้แล้วคุณลูกค้าแป๊บนึงยังกินไม่หมดเลยครับขอแป๊บนึงนะครับอ้อยอ้อยเดี๋ยวทางนี้บริการให้ต่อเองฮะเข้าห้องเถอะ